ไปแล้วครับ ข้าวผัดปูนะครับข้าวผัดปูเนี่ยก็จะเป็นข้าวที่เราไป search ใน Google นะครับจะขึ้นมาเลยนะครับว่าข้าวผัดปูเนี่ยเบอร์หนึ่งเลยของคนที่อยากกินข้าวที่ใช้นี่จะเป็นข้าวสวยที่เย็นแล้วนะครับใช้ข้าวหอมมะลิ ส่วนปูเนี่ยจะมีสองส่วน นี่นะครับอันนี้เนื้อละเอียดเลยเนี่ย กับอันนี้เนื้อก้อน ผักนี่จะมีแครอทนะครับสีส้มสวยงามจะคล้ายๆกับไข่ปู แล้วก็จะมีต้นหอมซอยเครื่องปรุงก็ตามชอบกันเลยนะครับ น้ำตาลผงชูรสซอสปรุงรสตามชอบ ปูเนี่ยซื้อมาแบบนี้นะครับเราก็จะเอาไปนึ่งก่อน นึ่งเพื่อให้เนื้อเขาหวานนะครับใช้เวลานึ่ง5 นาที ครบเวลาแล้วนะครับกลิ่นหอมมาก โอ้ย หอมด้วยร้อนด้วย โอเค นี่ ตอกไข่ใส่ถ้วยกันเลยนะครับ ใช้4 ฟอง ตัวนี้ ไม่มีไข่แฝดแล้วนะครับหมดแล้วหมดรุ่น เขาไม่ให้มา เขาบอกดูคลิปพี่โหน่งแล้วก็คนไปแย่งซื้อกันเยอะเลยฟาร์มเขาก็เลยไม่ขายใครแล้วเลยโหน่งเลยอดเลยไข่แฝด น้ำมันหมู ข้าวผัดจะให้อร่อยเนี่ยข้าวต้องร่วนนะครับ ร่วนแล้วก็หอมกลิ่นกระทะ ก็คือเนี่ยกระทะต้องเผาให้ไฟแรงครับจะได้หอมกลิ่นกระทะนะครับ มา น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ไข่ลงไป ตรงนี้เราก็ยังไม่ตีไข่ให้แตกนะครับก็จะ ให้เขาอยู่ทรงแบบนี้ไปก่อน ข้าวเนี่ย ก่อนที่จะไปผัดนี่ครับเราจะมีเนยนะครับเนย จืดจะได้แบบ หอมๆข้าวจะได้หอมๆโอเคเสร็จแล้วคน นี่ได้แบบนี้แล้วก็ ใส่ข้าวลงไป เสร็จแล้วก็จะใส่แครอทเลยนะครับใส่ไป โอเค แล้วเราไปใส่ปูนะครับปูนี่จะเป็นปู แหลกก่อน ผัด นี่นะครับสีส้มสวยงาม เสร็จแล้วก็จะปรุงรสนะครับ จะมีน้ำตาล โอเค ผงชูรส แล้วก็ ซีอิ๊วขาว นี่นะครับก็อยากให้หอมกลิ่นกระทะใช่ไหมครับก็เร่งไฟแรง ก็อย่าให้ ข้าวเขาติดกระทะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้นะครับเราจะให้ข้าวเนี่ยลอยตลอดเวลา จะได้หอมกลิ่นกระทะ นี่ก็เบาไฟนิดหน่อย สุดท้ายเราก็จะใส่เนื้อปูก้อนนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็จะมีต้นหอมซอย แล้วก็ พริกไทย เร่งไฟแรง พอ ใส่จาน ตัดใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องมีน้ำปลาพริกนะครับแล้วก็มะนาว ข้าวผัดปูพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ น้ำปลาพริกแบบ จิ๊ดจ๊าดเลยนะครับนี่นะครับก็เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวนะครับมีผักมีแตงกวามีผักชีนะครับ แล้วก็ ต้นหอมเนี่ยแล้วก็หั่นซอยมาโรยนี้อีกทีนะครับแบบนี้นี่น่ากินมาก หอมเลย ข้าวผัดปูขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ จานนะครับว่าบีบมะนาวก่อนเลย นี่แบบนี้ โอเค เสร็จแล้วยังไงครับ โอ้โหบีบมะนาวแล้วเข้าปากครับไม่ต้องคนกันเลย นี่นะครับต้องการซึมซับความเปรี้ยว แบบถึงพริกถึงขิงถึงลูกถึงคน <laughs> บีบมะนาวไม่ต้องคนข้าวอ่ะจัดไป คุณจ้าบอกสบายสบาย ไปแล้วครับ แตงกวาครับแตงกวาแตงกวา หมูเน้นๆเลยนะครับ ยังไงดียังไงดีอ๋อกลวยมาข้างหน้าก่อน ไปครับไปครับครับโอ้